ทำไมเรากดเพิ่มเพื่อนไม่ได้ล่ะคะ เวลากดเพิ่มเพื่อนแล้วเขาขึ้นข้อความแบบนี้ นั่นก็คือว่าสมาชิกของ Facebook อะค่ะ สามารถที่จะกดเพิ่มเพื่อน หรือว่ากดติดตามคนอื่นนั้นได้แค่ ห้าพัน คนนั่นเองค่ะทุกท่าน แล้วถ้าอยากเพิ่มเพื่อนใหม่นะคะ หรือว่าอยากติดตามคนใหม่อะค่ะ เราก็จะต้องไปลบเพื่อนออกก่อนนะคะ ลบเพื่อนออกเราจะได้มีพื้นที่ในการที่จะไปกดติดตามคนอื่นนั่นเองค่ะ แล้วเราจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าถ้าเราลบเพื่อนแล้วจำนวนเพื่อนผู้ติดตามเราจะได้ไม่ไม่ลดลง ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราอะค่ะ จะมีว่าผู้ติดตามแล้วก็กำลังติดตาม ผู้ติดตามนั้นก็คือว่าคนที่มาติดตามเรา แล้วก็กำลังติดตามนั้นก็คือเราไปติดตามเขา ถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้อะค่ะ ถ้าพี่กดเข้าไปตรงนี้นะ มันจะมีคำว่าผู้ติดตามกำลังติดตาม แล้วก็คำว่าเพื่อนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นโปรไฟล์เนาะเขาก็จะขึ้นสามส่วนนี้ ให้เราไปเช็คตรงผู้ติดตามคือคนที่มาติดตามเราอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนเนี้ยพี่เปิ้ลยกตัวอย่างนะ คนเนี้ยเขาติดตามพี่เปิ้ลแล้ว แล้วพี่เปิ้ลไปดูตรงคำว่าเพื่อนอีก คนคำว่าเพื่อนน่ะเขาก็มีชื่อคนเดียวกันอยู่ พี่เปิ้ลจะไปเลือกลบเพื่อนออก ผู้ติดตามเรายังคงอยู่ เพราะว่าคนที่มาติดตามเราอ่ะไม่จำกัดจำนวนเลย ไม่จำกัดจำนวนได้เป็นแสนได้เป็นล้านคนเลยค่ะ แต่ที่เราไปติดตามคนอื่น ไปแอดคนอื่นมาเป็นเพื่อนเรา เราได้สูงสุดแค่ ห้าพัน คน อาจจะเสียเวลาในการเช็คหน่อยสำหรับผู้ติดตามกับเพื่อนเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า เสียเวลาตรงนี้นิดนึง แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าอ่ะคนนี้ที่เป็นเพื่อนเราเขาก็มากดติดตามเราด้วย ก็จะทำให้เพื่อนเราอ่ะได้ไปลบเพื่อนออก ลบเพื่อนนั้นเราจะลบยังไง ไปที่ชื่อคนนั้นนะคะ เลือกจุดสามจุด จะมีคำว่าเลิกติดตามเลิกเป็นเพื่อนอยู่ เราก็คลิกตรงนั้น เราก็จะมีพื้นที่ว่างในการที่จะไปติดตามคนอื่นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเราก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ผู้ติดตามเน้นย้ำอีกครั้งนะ ผู้ติดตามคือเขามาติดตามเรากำลังติดตามเราไปติดตามเขา เพื่อนก็คือคนที่แอดเป็นเพื่อนเรา ลักษณะเดียวกันกับกำลังติดตาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเช็คดูนะคะว่าคนที่เป็นเพื่อนเราอ่ะเขากดติดตามเราด้วยหรือเปล่า เราจะได้ลบเพื่อนออก แต่การติดตามอ่ะยังคงอยู่ โอเคไหมคะ ผู้ติดตามเราก็จะยังคงอยู่ เพราะมันไม่จำกัดจำนวน อีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมอีกนิดนึง ถ้าเรากดเป็นเพื่อนเขาแล้วไปกดติดตามเขาอีกก็ได้นะ เขาจะได้แบบสบายใจว่าเออฉันลบอันนี้เธอก็ยังเป็นเพื่อนฉันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจเนาะ อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจจริงๆนะคะ ก็ถ้ายังไงสงสัยก็ค่อยสอบถามกันมาอีกทีค่ะ วันนี้ไขข้อสงสัยตรงนี้ก่อนนะคะ